มันต้องหาร
ถ้าเป็นแม่ค้า แม่ค้าต้องพูดถึงการขายแล้วได้เงินแม่ค้าต้องนึกถึงเครื่องหมายอะไร
คูณ
แม่ค้าคูณนะครับแต่ถ้าเรื่องของรวม ก็บวกหักออกลบ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ การเตรียมไว้การจัดเป็นกำกำแบ่งเป็นถุงถุงถุงละเงี้ย ได้กี่ถุงเตรียมเพื่อจะเอาไปขายก่อนเตรียมพวกเนี้ยถ้าเป็นพวกเนี้ยจะนึกถึงเครื่องหมายอะไร
หาร
หารหารจัดใส่ถุงถุงละตรงนี้ครับนี่ไงเครื่องหมายหาร นะครับเพราะฉะนั้นแผนการทำโจทย์ข้อนี้ จะต้องทำไง
หาร
อย่าเพิ่งหารอย่างเดียวต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ นะครับ วิธีการเขียนตรงนี้นะต้องอธิบายด้วยนะตอนนี้ ลูกอมสมุนไพรในวันแรกทำนะสมใจทำลูกอมสมุนไพรในวันแรกเท่านี้ หนึ่งพันสองร้อย เม็ด ทำวันที่สองได้เท่านี้ ทำสองวันตัวเนี้ย
เอามารวมกัน
วันแรกวันเนี้ย
เอามารวมกัน
จากนั้นหลักการคือเอามันก็เหมือนกับเอาทั้งหมดมาจัดใส่ถุง โจทย์เขาไม่ได้บอกว่าให้มันรวมกันนะแต่มันก็เหมือนกับเราต้องเอามารวมกันทั้งก้อนอ่ะเพราะทำวันหนึ่งวันสองอ่ะ สนสมใจจัด ลูกอมสมุนไพรใส่ถุงทั้งหมดกี่ถุง อ่านปุ๊บก็ต้องรู้ว่ามันต้องมารวมกันเมื่ออ่านแล้วเข้าใจไหมมันต้องรวมกันอ่ะ เข้าใจไหมหนู
เข้าใจ
คนอื่นนะ
เข้าใจ
คนนั่ง เข้าใจไหมก็หมายถึงว่าเนี่ยทำลูกอมวันแรกนะตอนนี้
ไอ้เรา
กอง หนึ่งพันสองร้อย เมตร วันที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกองสองกองรวมกันแล้ว
ว่าหนึ่งพันบาท
จากนั้นนำมาจากใส่ถุงเขาก็บอกนำมาจากเธอนำมาวันแรกหรือนำวันสองมา
รวมกัน
เขาพูดแบบนี้ก็แสดงว่าต้องนำทั้งหมดเลยสองกองเลยมารวมกัน แล้วมาจัดใส่ถุงแสดงว่ามันก็ต้องมีอันเนี้ยรวมกันเห็นไหมครับเครื่องหมายบวกมาแล้ว ดูนะดูนะวิธีการเขียน ตรงนี้เขาจะดูคะแนนนะครับ เขาจะดูคะแนนการเขียนบรรยายด้วย ดูเทคนิคการเขียนนะครับ วันวันแรกลูกอมสมุนไพรเธอบอกว่าทำเอ่อเขียนไงดี เขียนเขาเรียกว่าเขียนบรรยายอ่ะเขียนบรรยายอ่ะ เธอต้องบรรยายให้หน่อยว่าพันสองร้อยเมตรเนี่ยมันคืออะไร เธอต้องเขียนบรรยายว่าไงดี นักเรียน เขียนบรรยายว่าไงดีเขียนสรุปสั้นๆอย่างเงี้ย ทำลูกอมวันแรกนะทำลูกอมวันแรกนะเขียนสั้นๆนะย่อนะทำเอาข้างบนนี้ก็ได้ ทำ ลูก
อม
อม วันแรก ดูนะครับวิธีการเขียนเขาจะให้เป็นบรรทัดคะแนนไปเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย เว้นวรรคหน่อยนะครับตัวเลขนะ ดูนะ เม็ด นะครับ สอง วันแรก ก็ ชื่อเขาไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ก็มีวันที่สองใช่ไหมก็ทำลูกอมวันที่สอง เขียนเหมือนกันเนี่ย ทำลูกอม
วันที่สอง
วันที่สอง ตั้งใจนะ ตั้งใจนะ หนึ่งพันห้าร้อย
ได้
เมตร
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเมตรตรงนี้จะเขียนจะเขียนเครื่องหมายบวกเลยก็ได้ถ้าเป็นบวกกับลบ
บวก
นะครับเม็ดนะ แต่บางที่เขาไม่เขียนก็จะเขียน หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้เหมือนกันนะเม็ด แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย
เมตร
เม็ด แล้วทีนี้ บรรทัดที่สามก็คือถึงเอา หนึ่งพันสองร้อย มาบวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้เท่ากับเนี่ยเขียนลง
กับหนึ่งพัน
เขียนได้หลายแบบ
แปดร้อยบาทหนึ่งพันแปดร้อยบาท
แต่ถ้าเป็นบวกกับลบครูแนะนำให้เขียนบนกับล่างเลยแล้วตั้งเขียนเหมือนตั้งเลย
ตั้ง
บวกกับลบเนี่ยจะวิธีทำสามารถเขียนออกมาได้เลย
เอาเลขข้างหลังบวกกัน
อืม แต่ถ้าคูณกับหารส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เขียน ขั้นตอนตรงนี้ลงมาในนี้คูณกับหารนะบวกกับลบ ตั้ง ตั้งบวกตั้ง ตั้งบวกลบ ลงในวิธีทำเลย อันนี้จำไว้จำไว้นะ ทีนี้มันบรรทัดที่สามก็จะเขียนบรรยายว่าไง เขาไม่ได้บอกมาแล้วทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกมาแล้วบรรทัดที่สามเธอจะเขียนบรรยายว่าไงดี
นำ
เนี่ยมันอยู่ที่เนี่ยเขาจะให้คะแนนเธอ มันอยู่ที่เด็กจะเขียนบรรยายอ่ะ อ่ะบรรทัดที่สามจะเขียนบรรยายว่าไง
จัดใส่ถุงถุงละเก้า
ยังไม่ได้จัด ตอนนี้มีลูกอมวันแรกกับวันที่สองอยู่ วันบรรทัดตรงนี้จะเขียนว่าไง
อ๋อค่ะแบบ
อืมปล่อยไปเถอะ จะเขียนว่าไงดี เงียบแล้วสัญญาณ ไม่มีเสียงตอบรับที่ท่านเรียก
จากเครื่องหมายที่ท่านเรียก
เออมันไปอยู่ใน ภูเขาป่ะเนี่ย ไร้สัญญาณเลย เอาจะเขียนว่าไงดี บรรทัดที่หนึ่งรวมวันแรกบรรทัดที่สองรวมวันที่สองเท่านี้เมตรบรรทัดที่สามเธอคิดว่าจะบรรยายตรงนี้ว่าไง จะบรรยายว่าไง เราจะมาทำอะไรกันนะสองอันเนี่ย
บัว
บวกกันแล้วเราจะบรรยายคำว่าบวกว่าไงดี มีนะ
มี
มีลูก
ลูกอ ม
ทั้งอะไร
ทั้งหมด
ทั้งหมด
เออทั้งหมดเราสามารถประดิษฐ์คำพูดขึ้นมาได้นะว่าสมมติว่าถ้าเอาวันที่หนึ่งวันที่สองมาบวกกันเนี้ยบรรทัดที่สามน่าจะเป็นลูกอมทั้งหมด ใช่ไหมก็ได้มีลูกอมทั้งหมด รวมมีลูกอมทั้งหมดก็ได้นะครับรวม มี ลูกอม ทั้งหมด ตรงนี้ครูกลัวเหลือเกินว่าเธอจะเขียนบรรยายไม่ได้เนี่ย กลัวเหลือเกิน เอ้าก็บวกกันเลยเท่าไหร่ครับกี่เส้นสองเส้น
สอง
เครื่องหมายบวกกับลบตั้งบวกลบได้เลยแต่คูณหารไม่นิยม
ไม่นิยมตั้ง
ไม่นิยมตั้งอย่างนี้นะเพราะถ้าเครื่องหมายหารจะมีหารยาวอย่างนี้ใส่เข้าไปส่วนใหญ่เขานิยมไปหารข้างนอกแล้วมาเอาผลมาใส่ คูณกับหารไม่นะไม่นะ มันต้องเรียนอีกอีกเยอะมันถึงจะเข้าใจสิ่งที่กูพูดทั้งหมดเนี่ย เอาเม็ด
ทั้งหมดสองพันเจ็ดเจ็ดร้อย
บวกกันเป็นไรครับตรงตรงตัวตรงกันนะ
สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย
หลักให้ตรงกัน
สองพันเจ็ดร้อย
เออเจ็ดต้องคือการเขียนอธิบายนะตรงเนี้ย เราถนัดกับการทำปุ๊บแล้วก็ตอบคำตอบมาเลยแต่เนี้ยเขาจะเขียนอธิบายว่าเธอรู้จริงไหม สายตามะนาวนะสายตามะนาวแล้วไงต่อครับ สองอันนี้แค่บวกทำไงต่อ
แล้วก็เอามาคูณ หารหาร
เอามาหาร แบตกูไปยังวะเนี่ย
ยังค่ะ
ยังอยู่นะแบตมันจะหมดแล้วนะตุ๋ย
เอามาหาร
ยังไม่จบข้อเลย เอามาเอาทำไงต่อแล้วจะเขียนไง นำ
นำมาจัดใส่ถุง
อ่าทีนี้เราเอารวมทั้งหมดนี้มากองไว้แล้วก็เอามาจัดใส่ถุงถุงละเก้า
เม็ด
เม็ด นำมาจัดใส่ถุงถุงละเก้าเม็ด แล้วจะได้ ก็เขียนอธิบายครับนำมาจัดใส่ถุง นำมา จัด ใส่ถุง ถุงละ
เก้า
เก้า เม็ดเห็นไหมครับเขียนนะ เขียนมันตรงกันตัวเลข ตอนนี้เขาต้องการอะไรบรรทัดต่อมา เนี่ยเขาสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย
ใส่กี่ถุงได้ทั้งหมด
อ่าใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ถุง อ่าบรรทัดนี้ก็ต้องเขียนอธิบายเลยว่าใส่ถุง ใส่ถุง ได้ทั้งหมด กี่ถุงดี จุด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 ถุง นี่แหละไอ้ตรงเนี้ยจะทำไงไอ้จุดจุดจุดเนี่ยทำไงดี ทำไงดีเอ่ย ดับไปยัง
ยังค่ะ
ยังอยู่จะให้มันจบข้อนี้ไป ทำไงดี
เอาสองพันเจ็ดร้อยไปหารกับเก้า
ถูกต้องนะครับมันเราก็ต้องเขียนอธิบายให้เขาว่าตรงเนี้ย เอามาหารให้รู้ว่านักเรียนคิดมาเออจากก้อนหนึ่งก้อนสองมาบวกกันแล้วตามนี้โอ้เด็กเด็กคิดถูกว่ะบวกกันเว้ยเสร็จแล้วนำทั้งหมดนี้มาทำอะไรมาจัดใส่ถุงอ่าเรียงกันมานะเก้าเม็ดถุงละเก้าเม็ดเราเขาต้องการหาว่าใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ถุงใส่ถุงได้ทั้งหมด ทำไงดีวะถึงจะรู้เด็กคิดยังไง เธอก็ต้องบอกว่า ดูนะครับวิธีการ บวกกับลบตั้งบวกลบในวิธีทำแต่ถ้าเป็นหารข้อนี้เธอคิดแล้วเป็นหารนะเขาจะเอาตรงนี้เลยนะเขาจะเขียนเธอจะเขียนให้ดูเลยไม่ต้องตั้งหารนะหารกับเก้า เนี่ย ทำให้รู้ว่า เธอเอาเด็กคิดว่าเอาก้อนทั้งหมด มาหารเก้า ถ้าจัดใส่ถุงก็ต้องเอามาหารเก้าอย่างเงี้ย นะได้ทั้งหมดกี่ถุงก็ว่าไป จุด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 ถุง แล้วทีนี้เธอก็ต้องเอาตรงเนี้ยไปทำอะไร
หา
เอาตรงนี้ทำอะไร
มันตั้งหาก
ไปตั้งหารยาวข้างนอกที่เราเรียนรู้กันมาแล้วตั้งเลย ได้เท่าไหร่ นะครับเรียนรู้มาสามสี่คาบนะเกือบตายนะครับ มีบางคนเกือบเสียชีวิตนะครับ
ไม่ใช่หนู
กูหมดลูกอมหมดอะไรนะ หมดดมไปหลายกล่องนะครับ
นม
บางคนเกือบเสียชีวิตบางคนขาดเรียนไปนะ เอ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวิธีทำอันเนี้ยมันอยู่ในเศษกระดาษข้างนอก ไปทดข้างนอก ไม่ต้องทำให้เขาดู เห็นไหมครับบวกกับลบอยู่ในขั้นตอนนี้แต่ถ้าหารไปทำข้างนอกกับคูณ